เปิดสูตรคิดต้นทุนร้านคาร์แคร์ตั้งราคาแค่ไหนไม่ให้เจ๊ง มีเงินเท่าไหร่ถึงจะลงทุนธุรกิจคาร์แคร์ได้ ถ้าถามว่ามีเงินเท่าไหร่ลงทุนคาร์แคร์ได้ ก็ต้องย้อนกลับไปว่าคิดจะเปิดร้านขนาดไหน ความเป็นจริงเงินแค่ 10,000 บาทก็เปิดคาร์แคร์ได้ แต่อาจจะเป็นแค่ระดับชาวบ้าน บริการไม่หลากหลาย รับล้างรถแบบไม่พิถีพิถันเน้นใช้แรงงานของคนในครอบครัว แต่หากคิดจะทำให้เป็นธุรกิจใหญ่โต ราคาการลงทุนน่าจะต้องถึงหลัก 300,000 ถึง 500,000 บาท ไม่รวมค่าก่อสร้าง ซึ่งจะเป็นร้านที่จะต้องจ้างพนักงานและมีบริการที่หลากหลาย มีห้องรับรองลูกค้าที่มีทั้ง Wi-Fi หรือสินค้าอื่นๆ ไว้คอยบริการเพิ่ม ธุรกิจคาร์แคร์บางแห่งที่ใหญ่ขึ้น ใช้เงินลงทุนหลักล้านตั้งแต่ 1 ล้านถึง 5 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และเครื่องมือในการล้างรถที่ทันสมัย บางแห่งเลือกลงทุนแบบล้างรถอัตโนมัติ ซึ่งราคาในการลงทุนก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่เอามาใช้เป็นสำคัญ ขนาดของคาร์แคร์แบ่งออกได้เป็น 3 ระดับคือ 1. คาร์แคร์ขนาดเล็ก พื้นที่ในการทำงานตั้งแต่ 1-3 คัน อาจจะใช้คนทำงาน 1-5 คน ใช้ทุนไม่มาก อาจจะเริ่มต้นเปิดคาร์แคร์ได้ด้วยเงินเพียงแค่หลักหมื่นถึงหลักแสน รวมต้นทุนเรื่องของโครงสร้าง 2. คาร์แคร์ขนาดกลาง พื้นที่การทำงานตั้งแต่ 4-10 คัน อาจใช้คนทำงานตั้งแต่ 6-12 คน หรือมากกว่านั้น คาร์แคร์ขนาดกลางนี้ปัจจุบันส่วนใหญ่มักให้บริการที่ค่อนข้างครอบคลุม เงินลงทุนระดับเฉียดล้านมากถึง 2-3 ล้าน แล้วแต่โครงสร้างและเครื่องมือ 3. คาร์แคร์ขนาดใหญ่ พื้นที่การทำงานมากกว่า 10 คันขึ้นไป อาจจะใช้คนตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป แล้วแต่รูปแบบการให้บริการ เงินลงทุนค่อนข้างสูง บางแห่งใช้เป็น 10 ล้าน ต้นทุนโดยเฉลี่ยของอุปกรณ์และสิ่งจำเป็นประมาณ 200,000 บาท เป็นอย่างน้อย ซึ่งหากจะเปิดคาร์แคร์ได้จริงๆ ยังต้องมีเงินสำรองไว้หมุนเวียนอีกประมาณ 200,000 บาท สำหรับค่าพนักงาน ค่าการตลาด หรือค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆสูตรต้นทุนกำไรสำหรับธุรกิจคาร์แคร์ กำไรเท่ากับรายจ่ายคงที่บวกต้นทุนแปรผันหาร 30 การลงทุนในธุรกิจคาร์แคร์ส่วนใหญ่ เป็นการลงทุนในวงเงินที่ค่อนข้างสูง การจะหากำไรได้เราจะต้องรู้จักบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน ต้นทุนสำคัญคือรายจ่ายคงที่ ได้แก่ค่าเช่าสถานที่ ค่าพนักงานในแต่ละเดือน และต้นทุนที่ลืมไม่ได้คือต้นทุนแปรผันที่ประกอบไปด้วยหลากหลายอย่างเช่น ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าวัสดุอุปกรณ์ในร้าน ค่าบำรุงรักษาเครื่องมือต่างๆ เป็นต้น การจะกำหนดว่าควรตั้งเรทราคาไหนเพื่อให้ครอบคลุมกำไร ต้องรู้ว่าแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายโดยรวมของเราเท่าไหร่ ซึ่งหากต้องการเฉลี่ยรายจ่ายเหล่านี้เป็นรายวัน ต้องหารด้วย 30 จะทำให้เห็นภาพค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวัน ซึ่งโดยปกติการตั้งราคาจะอิงกับราคาเฉลี่ยของแวดวงคาร์แคร์ เช่นรถกระบะ 4 ประตู ล้างอัดฉีดราคาประมาณ 300 บาท หรือถ้าหากเป็นรถเก๋งราคาประมาณ 150 หรือถ้าจะเป็นรถกระบะประเภท 4 wheel ราคาอาจจะสูงขึ้นเป็น 300-400 บาท แล้วแต่ความยากง่ายในการล้าง มอเตอร์ไซค์ราคา 80-100 บาท ทั้งนี้ยังไม่รวมบริการเสริมเช่น ขัดเคลือบเงารถ ที่อาจบวกราคารวมเป็นเพิ่ม 500-600 บาทต่อคัน สิ่งสำคัญคือธุรกิจคาร์แคร์ต้องพยายามรับลูกค้าให้ได้วันละมากๆ เพื่อเอาปริมาณมาคูณกับค่าบริการ เพื่อให้สูงกว่ารายจ่ายต่อเดือน อาจจะหมายถึงกำไร นั่นทำให้ธุรกิจคาร์แคร์แข่งขันกันในด้านบริการเป็นสำคัญ ยิ่งเร็วแต่บริการดีก็จะยิ่งทำให้มีกำไรได้มากขึ้น บางแห่งใช้กลยุทธ์การให้ลูกค้าสมัครเป็นสมาชิก ก็เพื่อให้ร้านคาร์แคร์มั่นใจได้ว่ามีฐานลูกค้าแน่นอน อาจจะทำให้สามารถคำนวณต้นทุนกำไรได้ง่ายขึ้น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจคาร์แคร์
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187